สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เราจะพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับระบบ Japan Way แล้วก็เส้นทางของทีมชาติไทยของเรานะครับ ที่จะมุ่งหน้าไปสู่อนาคตที่มั่นคงกว่า แล้วก็เราจะต้องปรับปรุงแก้ไขหลายสิ่งหลายอย่างครับ เกี่ยวกับวิธีคิดทัศนคติของเรา ให้ไปในสิ่งที่มันดีขึ้นนะครับ เพราะว่าระบบ Japan Way ที่ผมกล่าวถึงตลอดมาเนี่ย มันเป็นระบบที่สามารถปรับปรุงนะครับ เราสามารถเอาเรื่องพีระมิด2ยอด เอาเรื่องวิธีการเล่น passion การคิดต่างๆเนี่ยไปปรับปรุงใช้นะครับกับชีวิตประจำวันหน้าที่การงานได้ด้วยครับ ตรงนี้แหละครับเป็นประโยชน์ ผมต้องบอกว่าความเสมอกันของ พีระมิดฝั่งซ้ายก็คือ กองเชียร์นะครับหรือว่าผู้เล่นที่เป็นสมัครเล่นเล่นเพื่อสุขภาพ กับฝั่งขวาก็คือฝั่งมืออาชีพเนี่ย ก็ต่างมีศักดิ์ศรีนะครับมีความคิดที่มีอุดมคติคล้ายคลึงกัน นะครับเพียงแต่ผู้เล่นนะเขาทำหน้าที่เพื่อชาติและเขามีความสามารถสูงเป็นพิเศษทางด้านการเล่นนะครับถือว่า เขาคือนักฟุตบอลอาชีพ และเป็นนักฟุตบอลที่มีเกียรติที่ทำเพื่อชาตินะครับในการลงไปแข่งขัน ส่วนเรานะครับจะต้องมีจิตใจที่มองในลักษณะเป็นเหมือนพี่น้องเรานะครับซึ่งเรียกว่าฟุตบอล ที่เป็น Family นะครับ ดังนั้นนะครับมีเพื่อนมาพูดว่าถ้าเรามาพูดกันมากๆเนี่ย ชาติอื่นเขาจะรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้มากเกินไปหรือไม่ ความจริงมันเป็นอย่างนี้นะครับ ผมคิดว่านะครับ ผมคิดว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ามีโค้ชหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอลเนี่ย ผมเชื่อนะครับว่ามีท่านหลายคนที่ เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มานานแล้ว นะครับเป็น10 ปีครับตั้งแต่มี Japan Way ออกมาเนี่ยผมเชื่อว่ามีคนเข้าใจหลายคน เพียงแต่ว่าเรื่องแบบนี้มันอธิบายกันฟังยาก ตัวผมเองก็ยังใช้เวลานะครับในการทำคลิปมาตั้ง 800-900 คลิป นะครับกว่าจะเข้าใจกันเนี่ยก็เหนื่อยยากสาหัสพอสมควร คือมันจะต้องพูดวนไปซ้ำไปซ้ำมานะครับ เรื่องแบบนี้นะครับมันจึงเข้าใจ นะครับดังนั้นนะครับผมเชื่อว่าคงจะไม่มี นะครับสื่อมวลชนหรือว่าใครก็ตามแต่มาทำแบบผมหรอกในประเทศอื่น นะครับมันไม่ง่าย แล้วทีนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือประโยชน์ที่ได้จากการเผยแพร่เกี่ยวกับเรื่อง Japan Way ย้ำจนนะครับแฟนบอลไทยเข้าใจเราจะขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จุดนี้เนี่ย ผมเชื่อนะครับ ถ้าเกิดพื้นฐานสังคมหรือวิธีคิดหรือการรับฟังกันในสังคมใดก็ตามแต่เนี่ย ไม่พร้อมนะ ไม่พร้อมหรือว่าไม่มีคนทำ นะครับหรือ เราจะไปเขียนไว้ในแผนงานในสมาคมฟุตบอลในประเทศต่างๆเนี่ยเขียนไว้สวยหรูขนาดไหนก็ตามแต่ครับ เขียนโดยคนที่เข้าใจเรื่อง Japan Way เข้าใจเรื่องฟุตบอลสากลมากขนาดใดก็ตามแต่ แต่วิธีการปฏิบัติสิครับมันยากกว่า เหมือนเด็กวัดบางคนนะครับ ตอนอยู่กับหลวงพ่อก็ดีๆอยู่ บางคนออกจากวัดมาก็กลายเป็นโจรก็มี นะครับ ไอ้เรื่องแบบนี้นะครับมันเป็นเรื่องของ การค่อยๆปลูกฝังครับการค่อยๆทำไปเรื่อยๆ มันก็เหมือนกันที่ผมนะครับ ทำมาจนถึงวันนี้ก็เพราะ มันเป็นนิสัยส่วนตัวผมมานานแล้วแหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมมาเจอนะครับแนวความคิดของอิชิเนี่ย มันทำให้ผมรู้สึกว่านี่แหละคือถูกต้องเลยก็คือ ทำไปเรื่อยๆทำไม่หยุดนะครับทำไปเรื่อยๆ จะประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ย นะครับผลข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกในสิ่งที่เรากระทำ อิชิโฟกัสตัวเองครับแล้วก็อยากจะให้นักเตะทีมชาติไทยเราเนี่ย โฟกัสตัวเองเหมือนกัน ในการเล่นในการที่จะ พัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อจะไปสู่จุดสำเร็จ และสิ่งเหล่านี้ครับผลงานต่างๆที่จะ ออกมาปรากฏเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่วัดคุณค่าในสิ่งที่ทำมาตลอด จุดนี้ครับเป็นจุดหัวใจของ Japan Way ว่าให้ทำไปโดยจิตใจที่ มีความสุขนะครับในการทำ เหมือนนักเตะที่เราจับตามองตอนนี้นะครับซูเปอร์สตาร์ของเรา สุพนัทเหมือนตานะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า เล่นทุกวันนี้ก็เล่นด้วยความสนุกนะครับเล่นด้วยความสนุกเล่นด้วย สิ่งที่เรียกว่าเล่นเพื่อความสุขในการเล่น ก็คือเล่นจากจิตวิญญาณนั่นแหละครับแล้วก็ดูสุพนัทเขาไม่หวงบอลนะเขาไม่มุ่งหวังที่จะเป็นดาวซัลโวยิงคนเดียวไม่ครับ สุพนัทมีการจ่ายให้เพื่อนยิงด้วยในจังหวะที่ควรจะจ่าย จุดนี้นะครับ มันจะต้องไม่เลยเถิดไปถึงขั้นว่า เป็น แฟร์ในลักษณะที่เป็นสุภาพบุรุษเกินไปสมควรยิงก็ไม่ยิงสุพนัทไม่ทำถึงขั้นนั้นครับถึงจังหวะยิงเขาก็ยิงถึงจังหวะควรจะให้เพื่อนเขาก็ให้เพื่อน จุดที่มันเป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคต่างๆเนี่ย นักเตะมืออาชีพต้องตัดออกให้หมดครับก็คือ การทำอะไรที่มัน ไม่เหมาะสมไม่พอดีตรงจุดนั้นนะครับสุพนัท ผมคิดว่าเขาโตขึ้นเยอะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้อายุจะยังไม่มากแต่ผมคิดว่าปีนี้ ทัวร์นาเมนต์นี้เป็นสิ่งที่เราเห็นนะครับนักเตะ วัยรุ่นนะครับไทยคนหนึ่งเนี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นนักเตะที่มีชั้นเชิงในระดับมืออาชีพ นะครับอย่างที่เราเห็นได้ชัดเลยผมก็รอคอยวันนี้มานานแล้วครับวันที่ สุพนัทเหมือนตาจะเข้าฝัก และการเข้าฝักของสุพนัทเนี่ยมันน่าชื่นชมอย่างยิ่งว่า เขาเข้าฝักมาพร้อมกับความเป็นผู้ใหญ่ นะครับน่าชื่นชมมาก จับตามองครับอนาคตของสุพนัทเขาจะเป็นแกนหลักของทีมชาติไทย ที่ดีคนหนึ่งนะครับมันอยู่ที่การยืนระยะแล้วละครับต่อไปว่าสุพนัทจะสร้างผลงานได้ดีแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน สำหรับเรื่อง Japan Way เนี่ยผมจะพูดไปเรื่อยๆเป็นระยะระยะนะครับต้องกราบเรียนเพื่อนๆทุกคนว่า ถ้าท่านที่ทราบแล้วเนี่ยเราต้องตัดอคติหรือว่าสิ่งที่เป็นลบๆออกให้หมดว่าผมพูดซ้ำนะครับเราต้องพูดไปเรื่อยๆครับเพราะว่ามีเพื่อนอีกหลายคนยังไม่ทราบเรื่องนี้ ผมก็จะทำหน้าที่ผมต่อไปครับ สำหรับการเดินทางไปเยือนนะครับ ไปเยือนฟิลิปปินส์ในครั้งนี้เราจะออกเดินทางกันเช้าวันนี้แหละครับวันที่25เนี่ย นะครับเพื่อที่จะแข่งขัน นะครับในรอบ 2 เลกแรกนะครับแมตช์แรกกับทีมชาติฟิลิปปินส์ที่กรุงมะนิลานะครับ โดยจะใช้สนามริซันเมโมเรียลสเตเดียมนะครับเป็นสังเวียนในการแข่งขันในแมตช์นี้ ซึ่งจะแข่งขันกันในเวลา 20 นาฬิกาหรือ 2 ทุ่มตรงในวันที่ 27 ที่จะถึงนี้นะครับ ส่วนคู่เวียดนามกับสิงคโปร์จะแข่งในวันพรุ่งนี้ครับคือวันที่ 26 ก่อนเรานะครับ 1 วัน การแข่งขันครั้งนี้นะครับ เราพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสนามริซันเนี่ยมาพอสมควร นะครับผมก็ได้นั่งดูนะการแข่งขัน ระหว่างเวียดนามพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ จะเห็นได้ว่านะครับทีมชาติฟิลิปปินส์เนี่ย เขาใช้สนามริซันในการต้อนรับ การมาเยือนของเวียดนาม และการมาเยือนของทีมชาติเมียนมาซึ่งเป็นทีมนะครับที่มีความแข็งแกร่ง 2 ทีมนะครับ รูปแบบการเล่นก็เป็นรูปแบบการเล่นในลักษณะ อนุรักษ์นิยมนิดนึงนะเป็นการเล่นในลักษณะที่ อย่างที่เราทราบนะครับว่าเมียนมากับเวียดนามเขาเล่นอย่างไร และแน่นอนครับ2ประเทศนี้เนี่ยเขาไม่ได้ใช้สนามหญ้าเทียมอยู่แล้ว ผลการแข่งขันนะครับทั้ง2ทีมคือเมียนมากับเวียดนามมาเยือน ริซันเมโมเรียลสเตเดียมแล้วก็ไม่สามารถจะชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ได้ นะครับทั้ง2แมตช์เสมอกันไป1-1ทั้ง2แมตช์ครับ โดยเวียดนามเองเนี่ยก็พยายามอย่างเต็มที่ เขาถลอกปอกเปิกแล้วครับทีมชาติเวียดนามมาเล่นครั้งนี้นะ สำหรับทีมชาติเมียนมาเนี่ยที่จริงเขาก็ยิงได้2ประตูครับแต่ว่ามันเป็นการล้ำหน้า1ประตู ส่วนทางด้านทีมชาติฟิลิปปินส์เนี่ย ก็ได้ลูกนะครับจุดโทษนะครับในการที่ตีเสมอได้ ทำให้ผลสกอร์ในการแข่งขันกับเมียนมานะครับแล้วก็กับเวียดนามที่สนามหญ้าเทียมแห่งนี้เนี่ย ผลออกมาเสมอกันทั้งสองคู่ครับ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องโฟกัสนิดหนึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าผลการแข่งขันที่เหลือนะ ที่เขาสามารถ ไปเก็บสกอร์ชนะได้ก็มีกับติมอร์เลสเตไปแข่งกันที่เวียดนาม นะครับกับติมอร์เนี่ยแน่นอนครับฟิลิปปินส์ก็อาจจะมีความเหนือชั้นกว่าทางด้านแผนการเล่นและตัวผู้เล่นนะครับเพราะว่าติมอร์เองก็กำลังเป็นทีมที่กำลังสร้าง แล้วก็การไปเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียถึงรังได้เนี่ยก็อย่างที่เราเห็นแล้วครับว่าอินโดนีเซียโดนใบแดงแล้วก็เขาเองก็ได้ประตูจาก ลูกจุดโทษนะครับ มันมีอะไรที่เรามองเห็นไม่ชัดเจนครับว่าผลงานของฟิลิปปินส์ครั้งนี้ที่ฟิลิปปินส์เขากล่าวอ้างว่าเขาสามารถเสมอเวียดนามและชนะอินโดได้ แล้วก็เสมอเมียนมาได้ ทีมที่แข็งแกร่งเนี่ย มันเป็นผลงานที่ประจักษ์ชัด ได้แค่ไหนนะครับที่จริงแล้วนะการแข่งขันใน ริซาลเมโมเรียลสเตเดียมที่เรากำลังจะไปแข่งขันเนี่ยเท่าที่ผมนั่งดูนะครับ feel จะรู้สึกคล้ายๆกับ feel ของพื้นสนามฟุตซอลนะครับ ลักษณะที่มันก้ำกึ่งนะ50-50 กับสนามหญ้านะครับ คือลักษณะ action ของลูกฟุตบอลที่มันหลุดลงไปในสนาม และเวลาเราเลี้ยงนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ผมดูแล้วมัน50-50 แบ่งคนละครึ่งนะ แบ่งคนละครึ่งกับสนามหญ้ากับสนามฟุตซอล ดังนั้นนะครับ ทีมฟิลิปปินส์ที่เขาเล่นอยู่ในสนามนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะในช่วงฝึกซ้อมเนี่ย เขาจึงได้เปรียบคู่แข่งขันพอสมควร นะครับโดยเฉพาะผู้แข่งขันที่มาจากประเทศที่ไม่ใช้สนามหญ้าเทียมเลยอย่างเมียนมาแล้วก็เวียดนาม รวมทั้งทีมชาติไทยเราด้วย นะครับผมก็หวังว่านะครับอิชิเนี่ย ผมเชื่อนะครับในความละเอียดความฉลาดของอิชิว่า เวลาไปเจอสนามแบบนี้จะใช้แผนการเล่นหรือว่า จะต้องนะครับทำให้ลูกทีมหรือว่านักเตะทุกคนเนี่ย มีความรู้สึกอย่างไรมีแนวคิดอย่างไรในการที่จะเล่นกับสนามแบบนี้ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องระวังพอสมควร แต่ผมเชื่อนะว่าถ้าเกิดว่าประสบการณ์หรือว่าฝีเท้านักเตะเราเนี่ยถ้าเด็ดขาดจริงอะ เล่นสนามไหนเราก็ชนะครับจุดนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหาและอุปสรรค สำหรับจุดแข็งนะครับของทีมชาติฟิลิปปินส์เนี่ย ก็คือการมีโค้ชสเปนอย่างอัลเบิร์ต กาเปยัสนะครับที่มาคุมทีมแล้วก็ เขาเองนะครับมีรายละเอียดเกี่ยวกับแผนการเล่นค่อนข้างจะดีนะ ฝึกซ้อมนักเตะได้ค่อนข้างจะได้มาตรฐาน นะครับถึงแม้ว่าครั้งนี้นะครับ กาเปยัสเนี่ยจะต้องสูญเสียนักเตะไปหลายคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับอากินาโดเนี่ยกองหลังตัวหลักเขาเลยโดนแบนในแมตช์ที่จะเจอไทยเราเนี่ยในนัดที่เราจะไปเยือนเนี่ย ก็ถือว่ามีผลพอสมควรอีกประเด็นหนึ่งก็คือแพทริกไลเซลนะครับ ศูนย์หน้าที่แควนสตัดนะครับเพื่อกลับไปดูแลครอบครัวอันนี้ก็สะเทือนทีมพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็อเล็กซ์โมนิตนะครับเขาได้มาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความมั่นใจเนี่ย เขามั่นใจโดยเขาอ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องการ เสมอเวียดนามแล้วก็สามารถเอาชนะ ทีมชั้นนำอย่างอินโดไปได้ผมก็กล่าวถึงเรื่องนี้แล้วครับในคลิปที่แล้วว่า เวียดนามเนี่ย นะครับเขาไปเล่นที่สนามนี้ผมดูวิธีการเล่นของเวียดนามเนี่ยเขา เล่นได้ไม่เต็มที่จริงๆครับเพราะว่าอย่างที่ผมพูดอ่ะ มันคล้ายสนามฟุตซอล 50% กับสนามหญ้า 50% ครับ สำหรับสนามริซันเมโมเรียลเนี่ยเป็น feel นั้นจริงๆนะครับแต่ผมเชื่อนะว่านักเตะไทยเราเนี่ย นะครับก็มีหลายคนที่เคยเล่นในสนามหญ้าเทียมอย่างสุภโชคสารชาติครับ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เจ้าเช็คบอกว่าเคยมาแข่งครั้งหนึ่ง จะบอกว่าชอบก็ไม่ชอบหรอกสนามนี้แต่ว่ายังไงเราก็ต้องเล่น เล่นแล้วคิดว่าจะทำ ผลงานออกมาได้ดีนะครับสามารถชนะฟิลิปปินส์ได้ แล้วก็นักเตะอย่างวีรเทพป้อมพันธ์เนี่ย เขาเคยแข่งฟุตซอลครับ เรื่องแบบนี้ผมคิดว่าทีมชาติไทยเราสามารถปรับตัวได้และจะสร้างผลงานได้แตกต่างนะครับจากเวียดนามแน่นอน ในการไปแข่งขันในวันที่ 27 นี้นะครับ แล้วก็ ส่วน ตัวผู้เล่นของเขานะที่มีความโดดเด่นที่ยังเหลืออยู่นะ ที่ประมาทไม่ได้ก็มี ซานโด เรเยสนะครับ เขาเป็น ตัวผู้เล่นมิดฟิลด์นะครับ ถือว่าเขามีความโดดเด่นเป็นมิดฟิลด์แดนรุกที่ทำประตูได้เหมือนกันนะเขามีความทุ่มเทแต่ก็ดูแล้วยัง ด้านกระดูกบอลแล้วก็ด้านความสามารถเนี่ย ผมคิดว่าเขายังอยู่ในระดับหนึ่งนะไม่ถึงกับอันตรายมากเกินไป แล้วก็คาเวียร์ กายาโซนะครับ ผู้ทำประตูเวียดนามนะครับเราก็ต้องประมาทไม่ได้เหมือนกันต้องระมัดระวัง ผู้รักษาประตูของเขานะครับแพทริกเดโต้เนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่เซฟนะครับได้ดีโดยเฉพาะในสนามหญ้าเทียมเนี่ย เขาจะมีความมั่นใจเป็นพิเศษนะเพราะว่าเป็นสนามซ้อมเขา นะครับแต่แพทริกเดโต้ก็มีโอกาสพลาดนะถ้ามาเยือนไทยแต่ผมเชื่อครับ พลังการบุกความเฉียบคมและการยิงของทีมชาติไทยเราเนี่ย จะสามารถทะลวงประตูฟิลิปปินส์ได้อย่างแน่นอน นะผมมั่นใจนะครับ เราคงไม่พลาดเพราะว่า ทีมของเรามันมีดีตรงไหนรู้ไหมครับ มันมีดีตรงว่าเราโฟกัสตัวเองแล้วเรามีสมาธิ เราจะไม่หลุดครับ ครั้งนี้นะครับสิ่งที่จะทำให้เวียดนามเนี่ยอาจจะพลาดก็ได้ในการไปเยือนสิงคโปร์ ผมเห็นการเตรียมตัวของสิงคโปร์ค่อนข้างจะเข้มข้นนะ โดยเฉพาะนะครับโค้ชซึโตมุโอคุระเนี่ยเขาเน้นลูกทีมนะครับในการแข่งขันกับทีมชาติเวียดนามครั้งนี้เป็นพิเศษ ทัวร์นาเมนต์อาเซียนเอเวฟเนี่ยเขาเคยเป็นแชมป์ถึง4ครั้ง นะครับเขาเคยมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องการเป็นแชมป์ และโอคุระเองเนี่ยเขาเป็นโค้ชที่ค่อนข้างจะมีความเฉียบคมนะครับ แล้วก็เราจะประมาทไม่ได้อีกตัวหนึ่งก็คือเคียวงะนากามุระ นะครับผู้เล่นของเทมปิเนสโลเวอร์นะครับทีมสโมสร ของสิงคโปร์ซึ่งเป็นตัวโอนนะครับจากญี่ปุ่น นากามุระเนี่ยเขาเคยเป็นนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นนะครับเป็นทีมเยาวชนเขามีความทุ่มเทแล้วก็ สิ่งที่เขาเรียกว่า Japan Way ในอารมณ์ความรู้สึกเนี่ย มันจะส่งมาชัดเจนในตัวนากามุระก็คือความทุ่มเทนะ ตัวนี้แหละครับเขาคือตัวอย่างเลยนะเคียวงะนากามุระเนี่ยคือตัวอย่างของนักเตะสิงคโปร์ นะครับใน passion ต่างๆที่จะเล่นในสนาม บวกกับนะครับโค้ชโอคุระเนี่ย นะครับจะใช้วิธีการโค้ชอย่างละเอียด ดังนั้นนะครับ ทาง เวียดนามเองเนี่ย ซึ่งตอนนี้นะเขามีตัวผู้เล่นอย่างเงียนซวนเซินมาเนี่ยก็จะประมาทสิงคโปร์ไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าผมยังเชื่อนะในพลังของ ความสามารถของนักเตะเวียดนาม ว่าเขามีความรู้สึก passion มากพอนะ คือแรงกระตุ้นเขามากพอที่จะชนะ เพราะความประสงค์นะที่จะเป็นแชมป์ในรายการนี้ ในการที่เจอกับไทยให้ได้ ตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่ผมคิดว่าเวียดนามจะเหนือกว่าตรงสิ่งที่เขามุ่งมั่นนี่แหละเพราะว่าคนเวียดนามเวลาเขามุ่งมั่นแล้วเขาจริงเอาจังมากเหมือนกันครับไม่แพ้ทีมชาติญี่ปุ่นเหมือนกันนะ สำหรับ ความมุ่งมั่นของคนเวียดนามเนี่ยเมื่อพลังตรงนี้เนี่ยมาทุ่มเทกันนะครับลงทั้งทีมเนี่ยในการบุกมาสิงคโปร์เนี่ย สิงคโปร์ก็ยากจะต้านเหมือนกันด้วยนะครับ ด้วยตัวผู้เล่นแล้วก็ความสามารถส่วนตัวเนี่ยแน่นอนครับสิงคโปร์เนี่ยถึงจะมีเทคนิคดีขนาดไหน นะครับผมยังคิดว่ายังต้านทานเวียดนามไม่อยู่ นอกจากโอกุระเนี่ยจะแสดงปาฏิหาริย์จริงๆนะ ในการโค้ชถ้าเขาสามารถต้านทานเวียดนามได้ก็แสดงว่าซึโตมุโอกุระเนี่ยเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมมาก เราก็รอดูครับวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับทีมชาติไทยก็อย่างที่ผมพูดแล้วครับว่า โค้ชอันเบิร์ตกับกาเปยัสเนี่ย เขาจะใช้แผนการเล่นในทรงยุโรปกับเราแล้วก็บวกกับ ความได้เปรียบนะครับในลักษณะสนาม ซึ่งนักเตะเขาก็สามารถเสมอทีมอย่างเวียดนาม เสมอทีมอย่าง เมียนมามาแล้ว มันเพิ่มความมั่นใจในการเล่นในบ้านของเขาเอง แต่นะครับผมเชื่อในเทคนิคฟุตบอลแล้วก็เชื่อในอิชิ และเชื่อในนักเตะไทยทุกคนว่าเราได้เดินข้ามนะ ฟุตบอลในย่านบ้านเราไปพอสมควรในด้านเทคนิคและความสามารถ และเราก็เล่นในระดับเอเชียมาพอสมควรกับทีมชั้นนำในเอเชียนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้เรื่องสนามเกี่ยวกับสนามหญ้าเทียมเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถจะมาต้านทานการบุกหรือต้านทานการเล่นของทีมไทยเราได้ เพียงแต่ว่าเราต้องระวังเรื่องลูกจุดโทษนิดนึงครับ เพราะว่าเรื่องสนามหญ้าเทียมมันเร็วแล้วมันคลีนนะ พอมันคลีนแล้วเนี่ยเวลาเราสกัดหรือเรา ป้องกันนะลูกฟุตบอลมันจะวิ่งเร็วเนี่ย เวลาฟิลิปปินส์บุกมาเนี่ยจุดเสี่ยงที่สุดคือการทำฟาวล์ในเขตโทษของเรานี่แหละตรงจุดนี้ต้องระวังเป็นพิเศษครับ ไอ้เรื่องแบบนี้แหละครับผมมานั่งเล่าให้ฟังเพื่อจะให้เพื่อนๆทุกคนได้พอจะมองเห็นภาพนะ ว่าเราไปแข่งกับฟิลิปปินส์ในวันที่27ที่ถึงนี้เนี่ย แนวโน้มมันจะเป็นอย่างไรบ้าง ส่วนผลแพ้ชนะนะครับมันเป็นเรื่องของเกมกีฬามันออกแพ้ออกชนะได้ตลอดนั่นแหละครับสำหรับเกมฟุตบอล แต่นะครับเราร่วมให้กำลังใจทีมชาติไทย ด้วยศรัทธานะครับและพลังที่เราเชื่อมั่นว่า เราสามารถทำได้และเราสามารถประสบความสำเร็จและชนะได้ตรงจุดนี้มากกว่าครับ ที่จะเป็นสิ่งที่ควรจะอยู่ในใจแฟนบอลไทยและครอบครัวฟุตบอลไทยทุกท่านครับ
Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không để đội tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang xịt, Kim Sang xịt đấu chân Việt Nam. ข่อยแม่นทีมชาติลาวข่อยมาซึ่งบักบานเขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่งและข่อยสิเอาชนะอ้ายน้องเมียข่อยสิปราบทีมไทยให้เขาสาไปสุดลำน้ำโขงข่อยคือลาว ข่อยแม่นลาว แม่นแล้ว ข่อยทีมชาติลาวอิชิอิอิชิอิไทยแลนด์อุดโดกน้ำใหม่ช้างศึกฟุตบอลไทยที่เกรียงไกรไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์เราเครื่องศึกทีมสัตว์ ริตปราบไปทั่วทิศจิตใจนักกีฬา ไทยแลนด์สู้ยิบตาไทยแลนด์ไทยแลนด์น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand Thailand Land of football, king of Asian Football Championship of Chucky Asan Mitsubishi Electric Cup High Picture Clock Exo Exciting the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game.
Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không thay đổi tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi trước tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang Xịt, Kim Sang Xịt đấu tranh Việt Nam. ข่อยแม่นทีมชาติลาวข่อยมาเซ็งบักบานเขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่งแต่ข่อยสิเอาชนะอ้ายน้องข่อยสิปราบทีมไทยให้เขาสาไปสุดลำน้ำโขงข่อยคือลาว ข่อยแม่นลาว แม่นลาว ข่อยทีมชาติลาว อิชิอิ อิชิอิ ไทยแลนด์คือดอกน้ำใหม่ ช้างศึกฟุตบอลไทยไทยเกรียงไกร ไทยแลนด์ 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 เราเครื่องศึกทีมสปิริตปราบไปทั่วทิศจิตใจนักกีฬา ไทยแลนด์สู้ยิบตา ไทยแลนด์ ไทยแลนด์น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย
Thailand Thailand Land of football, king of Asian Football Championship of Chucky Asan Mitsubishi Electric Cup High Picture Clock Exo Exciting the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game.